ส่งงานนะครับผมวันนี้ Toyota Hilux Vigo สองพันห้า วี เอ็น Turbo นะครับ ก็ลูกค้าเน้นหน้าเพลานะครับ แต่ว่า ไม่อยากเอาลั่นมากนะครับ จัดไปครับผม สามศูนย์สี่ แท้อย่างหนานะครับ ทั้งลำนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับผม ต่อกันที่จัดเต็มนะ เสาอากาศนะครับผม อ่า มือจับนะครับ สองฝั่งเลยนะครับผม พรบซิ่งนะครับ ก็หัวเก้ ดำนะครับ ได้ดำนะครับ แล้วก็มีค้ำท้ายงานนิโต้นะครับ สีไทเทนะครับ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ